เราต้องปิดฝาทุกครั้ง
Auto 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 spray แล้วเราไปเลื่อนไปถ่ายฝั่งนู้นได้ไหม ได้ แต่ว่าตรงนี้มันต้องปิดเดี๋ยวรอรอแป๊บนึงนะเดี๋ยวก็สั่งมาไปไปไปถ่ายฝั่งนู้น เมื่อกี้มันเข้าตรงนี้ไว้
เอาเอาใหม่ตอนแรกเลย ตอนนี้หน้าแรกเลยฮะ
ไม่ใช่ เข้าปุ่ม main
ปุ่ม main
ครบ Origin set
Origin set
แต่ก่อนที่จะเอา Origin set ต้องมาเซตตรงนี้ก่อน Origin set ตรงนี้
ปิดไปทางโน้นด้วย
Origin set
ครับ
แล้วถึงจะกด
ปกติมันมันมาทางนี้ใช่ไหม
อ่าแล้วก็ ไม่ทัน อ่านะเล็งไว้นะ
อ่า
ได้ใช่ไหม แล้วเรามา Origin สอง
Origin สอง
อันนี้คือกระบวยเราใช้กระบวย ตอนนี้แปดแปดอยู่ใช่ไหม จับเซตให้ไปเก้าสิบ
เซ็ตเลยมันจะวิ่งมาเก้าสิบ
อ่าแล้วก็ ออกมา แล้วเราก็ปรับหมุนกลับ
อ่าโอเค นี่เปลี่ยนเป็นภาษานี้แล้วเหรอ
เดี๋ยวนี้เราจะกดไม่ได้แล้วถ้าเรามีปุ่มตัวนี้ โอเค เอาไว้ใส่
อ่าแล้วเราเช็ดตอนจุ่มเหรอพี่พี่แว่น เราเช็ดตรงตำแหน่งจุ่มเมื่อกี้ใช่ไหม
ได้ได้
อ๋อนี่คือตำแหน่งเก้าสิบของมัน
เดี๋ยวให้เขาใส่กระบวยก่อน แต่มองไม่เห็นนะมัน ต้องไปเซตใหม่ ต้องไปเซตใหม่ตำแหน่งผิด
ตำแหน่งผิดแล้วอ่ะ นี่ตำแหน่งเท ตำแหน่งตักตักมันต้องชันกว่านี้ฮะ
ใช่ใช่ ต้องแก้ไขที่โซ่
โซ่ก็โซ่ตัวบนเลย ตัวบนหรือตัวล่าง
จริงๆแล้วต้องแก้ที่โซ่ตัวล่าง
เซลล์กับคลิปอยู่
มันเลยอยู่จังหวะเทน้ำออก เอาใหม่ นี่คือจังหวะ ที่จะต้องขนานกับพื้นเก้าสิบ
ปิดตัวนู้นก่อนเนี่ย
ให้ใช้เป็นศูนย์ อ่าทีนี้มันจะได้ศูนย์เสร็จแล้วก็ อ่ากลับสู่เมน ที่เดิม
ปิดใหม่
เทน้ำต้องได้เก้าสิบองศาประมาณนี้ถือว่าเทหมด
อ๋อนี่คือเทน้ำ
เทน้ำ
นี่คือตำแหน่งเทน้ำ
อ่ะเดี๋ยวผมเก็บปิด cover สเปรย์ก็จะเริ่มจากไปสเปรย์สตาร์ทสเปรย์สตาร์ท sweeper หนึ่ง dry lubrication sweeper สองแล้วก็ head up งั้นก็แสดงว่า จังหวะที่ อ่าแล้วก็แล้วก็ swing on อ่าทีนี้ว่าจังหวะที่ไอ อ่าสเปรย์สตาร์ทเนี่ย พอย ศูนย์จุดห้า sec ถึงจะลงมา ลงมาพอมาลงมาเสร็จปุ๊บก็จะ sweeper หนึ่ง sweeper หนึ่งนี่จะเป่าเพื่อที่ทำความสะอาดอ่าหน้าแม่พิมพ์ แล้วก็ต่อมาก็จะเป็น dry lubrication dry lubrication นี้อ่าจะพ่นน้ำยาทำความสะอาดแม่พิมพ์ แล้วก็ต่อมาก็จะอ่าเป็น sweeper สอง sweeper สองนี่ก็คือเป่าลมให้น้ำน้ำยาแห้ง อ่าในขณะเดียวกันอ่าผ่านไปได้ สามจุดหนึ่ง วินาที head up หัวสเปรย์ก็ยังขึ้น ฉะนั้น sweeper สองก็ยังเป่าอยู่ เป่าสามวินาทีขึ้นขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาจนถึงหกวินาที ครึ่งหกวินาทีครึ่งนี้ก็หยุดแล้วก็จะขึ้นออกไป ลักษณะการเขาเป็นแค่นี้
นี่คือหกวินาทีครึ่งเนี่ยตอนนี้เนี่ยอ๋อ
ใช่ใช่ หกวินาทีครึ่งฉะนั้นระยะเวลาในการเคลื่อนที่คือหก sweeper สองลบด้วย head up start ก็จะเหลือการเคลื่อนที่แค่ที่เหลือคือการเคลื่อนที่ขึ้น ฉะนั้นถ้า จากที่เคยเซตก็คือตรงนี้เป็น หกจุดหกจุดห้า ถ้าตรงนี้ปรับเป็น สองจุดหนึ่ง ก็จะเหลือระยะขึ้นอยู่ที่ การเลื่อนขึ้นอยู่ที่ สี่จุดสี่ ถูกไหมครับ งั้น พอเครื่องขึ้น สี่จุดสี่ เนี่ย ถ้าเราจะไปดูการทำงานของของเครื่องที่ที่หัวสเปรย์เนี่ย มัน มันขึ้นมาถึงเกือบสุดแล้ว มันขึ้นเลื่อนเลื่อนขึ้นมาถึงตรงนี้แล้วมันก็จะยังเป่าอยู่งั้นเราถ้าเราลดเวลา sweeper สองลงมันก็จะมาเป่าพ้นแม่พิมพ์ปุ๊บเราก็จะออกไปเลย อ๋อ อย่างอันนี้ก็เหมือนกันเนี่ยเรา ก็เอาหัวสเปรย์ลงมาปุ๊บเนี่ยพอพ่นน้ำยาเสร็จปุ๊บเราใช้แค่สองแม่พิมพ์ใช่ไหมแล้วก็พ่นแค่ตรงนี้แล้วก็ up เลยมันจะได้ up เพิ่มขึ้นอีก หมดจบ นี่คือตรงนี้ดังนั้นบอกว่า คือการการเลื่อนเลื่อนหัวขึ้นมาไง